โอ้ยน่ากินมากเลย
ซอยเค็มกี่ลูกดีครับ ลูกเดียวนะครับ ครับได้ครับสองลูกนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดตอกหม้อนะคะลิศมาร้านศิรฎาซาลาเปาค่ะ มีซาลาเปาขนมจีบแล้วก็มีฮะเก๋านะคะ ก็ลูกละ10 บาทซื้อ10แถม1นะคะ
24 บาทครับ
น่ากินมากเลยอ่ะ
24จ้ะเอ้ย23จ้ะ22 บาทจ้ะ มันมีหมูสับไข่เค็มมันลูกละ หมูแดงสองหมูสับสอง
ร้านนี้อยู่ในตลาดตอกหม้อนะคะ เดินเข้ามาประมาณ100 เมตร 150 เมตรอยู่ขวามือค่ะ
หมูสับสอง
ตลาดตอกหม้ออยู่ย่านเสาชิงช้านะคะเพื่อนๆก็เป็นถนนตรงนี้เป็นซอยเทสาค่ะ
อะไรครับหมูสับ ฮะเก๋าห้าลูกนะครับ
ถนนราชบพิตรนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวละแวกเสาชิงช้านะคะลิศแนะนำนะคะ ตลาดตอกหม้อจะเป็นตลาดเช้าถึงประมาณสายๆ หรือบางคนก็ขายยันบ่ายนะคะ
40 บาท
เป็นตลาดเก่าแก่แล้ว แล้วก็มีของกินน่าทานมาก อันนี้อะไรเอ่ย ถั่วดำ
มีไส้ถั่วดำไส้ลาวาครับเป็นอันนี้เป็นช็อกโกแลตลาวาไข่เค็มลาวาสักครู่ครับ
โอ้ อันนี้ขนมจีบ ขนมจีบกับ
ฮะเก๋า
ฮะเก๋านะคะ ขายยังไงอะคะ
ฮะเก๋าสี่ห้าลูก45 บาทจากขนมจีบสี่ลูก30ครับ
เฮ้ยน่ากินจังเลย
ของชื่อนับอะไรนะครับเมื่อกี้ พุทราจีนสี่ลูกนะครับ เก็บได้ครับช่วยช่องฟิตได้ครับพี่ได้ครับได้เหมือนกันครับได้แล้วครับ45 บาทจ้ะ สักครู่นะครับ
เพื่อนๆมีเมนูนะคะ หมูสับนะคะ หมูแดง หมูสับไข่เค็ม หมูสับไข่เค็ม12นะคะ แล้วก็โฮลวีตเห็ด15 บาท ถ้าเป็นหมูสับธรรมดากับหมูแดงก็10 บาทนะคะ แล้วก็ไส้ครีม10 บาท ถั่วดำ10 บาท หมั่นโถ12นะคะ มันม่วง10 บาท พุทราจีน10 บาท เผือก10 บาท ชาไทย10 บาท นมเย็นถั่วแดง10 บาท
10 บาท
แล้วก็มี ชาโคไข่เค็ม15ค่ะเพื่อนๆ
ครับแล้วไปเลยครับพี่
ชาเขียวลาวา
อะไรนะครับ
ร้านนี้ <laughs> ร้านนี้แบบหลากหลายมากอะซาลาเปา
หมูสับหก ได้ครับหมูสับหกหมูแดงสองนะครับครีมสอง ฮะ แถมหนึ่งใช่ครับแถมไม่ได้เลยครับพี่
ซื้อ10แถม1นะคะ
ครับ แล้วก็ครีมสองนะครับ
อ๋อนี่สาคูน้ำแดง
ใช่ไหมครับครับครีมสองครับ
เอออยู่นี่
ไม่เละครับไม่เละครับพี่แล้วก็เป็น
ร้านข้างๆเป็นร้านบัวลอยนะคะ มีบัวลอยแล้วก็มี ขนมอะไรเอ่ย <laughs> สาคูน้ำแดง
วันนี้วันไหว้บัวลอยค่ะ
เป็นวันไหว้บัวลอยนะคะ ของทางคนจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆสาคูน้ำแดงถือเป็นวันปีใหม่
เข้าสู่ปีใหม่
อยู่ร้านข้างๆกันนะคะ
ข้างกับหมู
เพิ่งเคยเห็นน่ะ
ด้านหลังรับอะไรดีครับ
เพื่อนๆหมั่นโถนะคะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย ร้านนี้ซาลาเปาหลากหลายมากอะ
ก็ มันม่วงสองครีมสองนะครับ
มันม่วงสองชิมหนึ่ง
มันม่วงสองครีมหนึ่ง 42 บาทจ้ะ สองครับ42ทอน
หมูแดง
460ครับรับอะไรดีครับ
เพื่อนๆอยากให้มาได้กลิ่นตรงนี้ หอมมากเลยอ่ะ
หนึ่งครีมหนึ่งช็อกโกแลตลาวาหนึ่งเนาะ
วันนั้นที่พี่แถมครีมไปอร่อย
อร่อยไหม
ครีมอร่อย
ครับ
ครีมอร่อย เดี๋ยวเจอกัน <laughs> น้องบอกครีมอร่อยนะคะ ซื้อ10แถม1นะคะ
ทอน460ขอบคุณครับ
น้องขายทุกวันไหมคะ
จันทร์อังคารพฤหัสครับ 3วันที่นี่ครับ
จันทร์อังคารพฤหัสที่นี่ มีไปที่อื่นด้วยใช่ไหม
ที่อื่นมีไปครับ
ที่ไหนบ้างอะคะ
ที่อื่นผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ที่ลงเลยพี่ต้องคอยไปลงตามล็อกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็เวียนไปเรื่อยๆนะคะเวียนไปตามตลาดนะคะ
เวียนไปเรื่อยๆครับ ใช่ครับรับอะไรดีนะเมื่อกี้
ถ้าเป็น
หมูแดงหนึ่งเนาะ
ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นร้านนี้ศรีรดานี่
ครีมหนึ่ง ช็อกโกแลตลาวาเนาะ
ลูกค้าตึมค่ะเพื่อนๆ
อันนี้เนาะ
หมูแดงลูกเท่าไหร่คะ
หมูแดงลูกละ10 บาทจาก10ฟรีหนึ่งครับ
เอาสี่ลูก
อ๋อ
มีไส้อะไรอร่อยอีกไหมอะ
อร่อยเกือบทุกไส้เลยครับ
<laughs> อร่อยเกือบทุกไส้เลย ต้องกินนะคะ เดี๋ยวซื้อกลับบ้าน ก็เดี๋ยวซื้อกลับบ้านนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆใส่หน้ากากไว้นะคะ ใส่มาร์กไว้ อย่าถอดนะคะ แล้วก็อย่าดึงมาไว้ใต้คางนะคะ ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ไว้ใต้คาง
ทอนเท่าไหร่นะ
ล้างมือบ่อยๆนะคะ
ทอน65ครับขอบคุณนะครับ ครับรับอะไรดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาหมูแดง10 ใบนะครับอ๋อ4 ใบนะครับ
มีไส้ครีม
ไส้ครีมมีค่ะ ช่วยขาย
ครับ
น้องสั่ง Delivery อะไรได้ไหมคะ
เดลิเวอรี่ไม่ได้ทำเลยครับพี่ไม่ได้ทำเลยครับ
ไม่ ได้ทำนะคะ แล้วก็
ก็จะขายตามตลาดอย่างเงี้ย
ขายตามตลาด
ตลาดเช้าวนๆไปอย่างเงี้ยครับพี่
ตลาดเช้าที่ถ้าตอกหม้อนี่ขายตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ต่อหม้อผมมาเริ่มขายตั้งแต่ตี 5ถึงประมาณ10 โมงครับ
ตี 5ถึงประมาณ 10 โมงนะคะ แล้วก็เวียนไปตามตลาดที่ต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ เป็น60 บาทจ้ะ
พี่รบกวนเบอร์โทรนิดนึงได้ไหมคะเผื่อใครโทรสั่ง
ได้ครับ 080ครับ386ครับ3499ครับ
ค่ะ เผื่อเพื่อนๆอยากทานนะคะ รับออกงานนอกสถานที่ด้วยไหม
รับครับหมูสับกี่ลูกดีครับ
รับออกงานนอกสถานที่นะคะแล้วก็ทำส่งตามออเดอร์นะคะออก
สองลูกครับ รับด้วยครับ ใช่ครับ
โรงทานได้นะคะเพื่อนๆ
ได้ครับ
โทรสั่งกับน้องเขานะคะยี่ห้อศรีรดานะคะศรีรดาซาลาเปาค่ะ
ศิ รดาซาลาเปาครับ รับประกันความอร่อยครับ
รับประกันความอร่อยนะคะ รับจัดเบรกเพื่อนๆ งานเลี้ยงงานบุญต่างๆนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ริศฝากร้านศิรฎาซาลาเปาไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านศิรฎาซาลาเปาตลาดตอกหม้อค่ะเพื่อนๆ